ในอดีตปัญหาอุทกภัยในประเทศไทย นานทีปีหนจะมีสักครั้ง แต่ปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าน้ำท่วมกันทุกปี ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ หรือภาคอื่นๆ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาทั้งภาคเศรษฐกิจ สังคมระบบสาธารณูปโภค แต่ที่สำคัญคือปัญหาด้านสุขภาพที่มากับภัยน้ำท่วม เริ่มตั้งแต่โรคน้ำกัดเท้าและโรคฉี่หนู น้ำกัดเท้าเกิดจากเชื้อรา มีอาการคันลอกเป็นขุยตามซอกนิ้วเท้า มีกลิ่นเหม็น ส่วนฉี่หนูมีอาการไข้สูง หนาวสั่น ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มีอาการรุนแรงถึงไตวาย ตับวายได้ วิธีป้องกันคือหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำ หากมีแผลที่เท้า ให้สวมรองเท้าบูทเดินลุยน้ำ ผึ่งรองเท้าให้แห้งป้องกันเชื้อรา หลังลุยน้ำรีบล้างเท้าให้สะอาด และเช็ดให้แห้งสนิท ต่อมาคือโรคตาแดง วิธีป้องกันคือ กรณีน้ำท่วมขังกระเด็นเข้าตาอย่าขยี้ตา ให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดทันที ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ หลังสัมผัสน้ำท่วมขัง ไม่นำมือสัมผัสดวงตา และเมื่อเป็นตาแดงไม่ควรใช้อุปกรณ์หรือของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น
โรคอุจจาระร่วง วิธีป้องกันคือ กินอาหารปรุงสุกใหม่ งดอาหารที่มีกลิ่นหรือรสชาติผิดปกติ ดื่มน้ำที่สะอาด มีฝาปิดสนิท หรือน้ำต้มสุก เก็บอาหารให้มิดชิด และล้างมือให้สะอาดก่อนทานอาหาร และภัยอันตรายที่มักมากับน้ำท่วมอีกอย่างคือ พวกสัตว์มีพิษต่างๆ ก็จะหนีน้ำท่วมขึ้นมาอยู่ใกล้บ้านเรือนประชาชน เช่น งู ตะขาบ หรือแมงป่อง วิธีป้องกันคือ เก็บสิ่งของในบ้านให้เป็นระเบียบ ไม่ให้มีมุมอับชื้น หรืออาจเป็นแหล่งซ่อนตัวของสัตว์มีพิษได้ เก็บกวาดขยะและเศษอาหาร ใส่ภาชนะที่ฝาปิดมิดชิด ก่อนใส่รองเท้า ให้เคาะรองเท้าก่อนใส่ทุกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีสัตว์มีพิษซ่อนอยู่ในรองเท้า หากโดนแมลงสัตว์มีพิษสัมผัสกัดต่อย ให้รีบทายารักษา หากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ในทันที การมีสติไม่ประมาทและเตรียมตัวป้องกันไว้ เพียงเท่านี้ก็ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายที่อาจมากับน้ำท่วมได้
บรรยายโดย เด็กหญิงกนัชชา อิ่มใจ
และเด็กหญิงเพณี อัศวลาภสกุล